คอนกรีต ทางลาดยางนะครับ ทางลาดยางแล้วก็ตีเส้นกลาง เราเป็นเส้นทางลัดนะครับ จากหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง บ้านนาเพียงมาตลาดนะยามอยากมาซื้อของตลาดตะลีก็ลัดออกมา บ่ต้องไปถนนใหญ่นะ ก็เป็นทางไปนามานานี่ละนี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ทางมานา นี่มีไอ้ขีดเตือนทางโค้งพร้อม เตือนให้เรารู้ว่าข้างหน้าเป็นทางโค้งนะ เสียงจืดจืดนะนี่ป๊าด ป๊าด ตรงนี้อย่างกว้างเลย <laughs> ทางไปไฮ่ไปนาเนาะ ปันทางหลวง แผ่นดิน ของไอ้สปป.ลาวนะ ทางหลวงทางหลักนี่ยังสู้ทาง มานาบ่ได้เลยครับ ทางหลักของประเทศลาวนะ สู้ทางมานาของประเทศไทยบ่ได้ <laughs> แตกต่างกันหลายห่างกันประมาณ ห่างกันพู้นละ 40-50 ปี หลายช่วงโตอยู่นี่ เห็นบ่ทาง ที่เขาทางโค้งนะเขาเจ้าเพิ่นตีเส้น ขาวๆไว้นะให้รถมันสะเทือน เตือนให้รู้ว่าอันนี้เป็น ทางโค้งนะนี่ตรงนี้ปลูกป่าอ้อยนะครับนี่ เสาไฟฟ้าแรงสูง ไฟฟ้าก็บ่ขาดแคลนนะครับ ผู้ใดอยู่บ้านนอกบ้านนาเปิดแอร์มีแอร์อยากเปิดแอร์อากาศร้อนนี่ก็สามารถ เปิดได้เลยไฟบ่ตกบ่ขาด จ้างเครื่องจ้างมหรสพจ้างหยังมานี่ก็ ต่อสายไฟ สบายนะครับ ผู้ใดมีปัญญาใช้ใช้ไปใช้ไฟใช้น้ำ แต่ว่าใช้เราก็ต้องจ่าย ใช้หลายจ่ายหลายใช้น้อยจ่ายน้อยนะ นี่ คนออกมาอยู่นำทงไฮ่ทงนาหลายนะครับตอนนี้ อยู่ภาคอีสานนี่ตรงนี้ก็เป็นบ้าน นี่ เป็นเส้นทางลัดนะครับขับมาเพลินๆสิฮอดบ้านแล้วทางมันดีหลาย ทางไปนา ทางมานา นี่ ลาดยางตลอดเลย อันนี้ก็เป็นบ้าน ที่จัดงานแต่งงานนี่ เมื่อวานนี่ ที่มาบ้านนะครับมางานแต่งงานหลาน อันนี้ก็เป็นบ้านของญาติอีกหลังหนึ่งนะครับนี่ นี่มาเข้าเขตหมู่บ้านก็สิเป็นคอนกรีต ถ้าอยู่เลยออกไปแน่ก็สิเป็นลาดยางนะ อันนี้คอนกรีตอันนี้มันเฮ็ดไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วนี่ น่าสิเป็น 10 20 ปีแล้วมั้งนี่ ยังทนทานอยู่เลยนี่ ทางคอนกรีตนะครับ ทางใช้ในหมู่บ้านนี่ นี่มาทางนี้ก็เป็นถนนใหญ่ เป็นถนนลาดยางระหว่างหมู่บ้านนะครับ นี่ใช้ในหมู่บ้านแล้วก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง จากหมู่บ้านหนึ่งไปหมู่บ้านหนึ่ง เข้าไปลึกฮอดพุ้นละ ฮอดเขตแดนจังหวัดชัยภูมิพุ้นละนี่ ทางเส้นนี้ บ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สามารถลัดไปออก 201 ได้นะครับ สำหรับถนนเส้นนี้ ทางลาดยางทางในหมู่บ้าน อันนี้ก็เจ้าจัดงานบวชนะครับ นี่คือบรรยากาศถนนหนทางในบ้านนอกเด้อ ถ่ายมาให้เบิ่งกัน บรรยากาศก็บ่ค่อย คนก็บ่ค่อยหลายปานใดนำบ้านต่างจังหวัดก็ได้ โอ้ ดอกแคหล่นพุ้นล่ะ ดอกแคหล่นเต็มเลย บ่แม่นขยะนะครับนี่ เป็นดอกแค ตะเว็นกำลังสิขึ้นทางเข้าหมู่บ้าน